สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอีกครั้งนะคะ คุณครูมนศิชาปรีชานันท์ในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องมาตรากอกานะคะ นักเรียน เรามาเล่นเกมทายปัญหากันก่อนนะคะ ปริศนาที่ 1 สัตว์ชื่ออะไรอยู่ในน้ำจืด หัวคอหดยืด หลังมีกระดอง ทายได้ไหมเอ่ย เฉลยคือเต่านะคะ ต่อไป ปริศนาที่ 2 ฉันเป็นสัตว์ป่า หน้าตาคล้ายแมว ใครเห็นฉันแล้ววิ่งแน่วหนีไป อะไรเอ่ย หน้าตาคล้ายแมว แต่เป็นสัตว์ป่า คำตอบคือเสือ ทายถูกไหมคะ ปริศนาที่ 3 ฉันมีสองขา ขันจ้าแต่เช้า ปลุกพวกขี้เซาเร็วเข้าตื่นที คำตอบคือ ไก่ เรียนดูนะคะ คำว่าเต่า เสือ ไก่ เป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตรากอกา นะคะ มาดูกันมาตรากอกา หรือแม่กอกา คือคำที่ไม่มีตัวสะกด มีทั้งคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น และสระเสียงยาวนะคะ คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงสั้น เช่น กำไล ทะลุ มะระ กะปิ คำในมาตรากอกาที่ผสมด้วยสระเสียงยาว เช่น มือขวา แม่ค้า ถือของ มองดู สีแดง ปลาทู นะคะ เห็นไหมคะ คำเหล่านี้นะคะ ไม่มีตัวสะกดนะคะ กำไล ทะลุ มะระ กะปิ นะคะ คำว่ามือไม่มีตัวสะกด ขวา นะคะ แม่ค้า ถือ คำว่าของ ไม่ใช่นะคะ ของมีงองูสะกด มีคำว่าดูนะคะ คำว่าสี คำว่าปลา คำว่าถู นะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำที่อยู่ในมาตรากอกากันนะคะ คำนี้นะคะ อ่านว่าแกะนะคะ สะกดได้ดังนี้ กอแอะ แกะ เรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ กอลอแอะ แกะนะคะ แตกต่างกันตรงที่ คำนี้มีลอลิงเป็นคำควบกล้ำนะคะ แต่ทั้งสองคำไม่มีตัวสะกดนะคะ พอลอเอียเพลีย ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ จอรออะ จอรออะจอระ ขอเอเขไม่โทเคจอระเข้นะคะ ตออตอไม่เอกต่อปอไอไปต่อไป นะคะ ปอลออาปลาทออูทูปลาทู นออำนำไม่โทน้ำตออาตาน้ำตาผออผออูผูไม่โทผู้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่ผู้ใหญ่นะคะ เรามาฝึกอ่านคำกันนะคะ เงาะ ปลา ถั่วแระ มะละกอ ปลาทู เสือ น้ำพุ ภูเขา ชบา จำปา จำปี ใบชา ปลาเสือ ดุเหว่า ระกำ ตะโก้ โหระพา กะหล่ำปลี บะหมี่ สีซอ กอไผ่ ใฝ่หา หน้าที่ สีฟ้า ปราณี สีเทา เช้าตรู่ ผู้ใหญ่ ใบเรือ เหงื่อใคร ไก่แจ้ แม่น้ำ จ้ำจี้จ้ำไช ไปมาหาสู่ ผู้เฒ่าผู้แก่ เอาใจใส่ นักเรียนเรามาเรียนรู้ความหมายของคำกันนะคะ กอไผ่หมายถึงต้นไผ่ที่ขึ้นเป็นกลุ่มหลายต้น จ้ำจี้จ้ำไชหมายถึงอาการที่พร่ำพูดหรือสอน ชบาหมายถึงชื่อไม้พุ่มชนิดหนึ่ง ดอกมีสีต่างๆ พันธุ์สีแดง นะคะ ดอกและยอดใช้ทำยาได้ เช้าตรู่หมายถึงเวลาสาง เวลาที่แสงเงินแสงทองขึ้น ตะโก้หมายถึงชื่อขนมชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้ง กวนเข้ากับน้ำตาล หยอดหน้าด้วยกะทิ วนกับแป้งนะคะ ต่อไปบะหมี่หมายถึงชื่ออาหารชนิดหนึ่ง ทำด้วยแป้งสาลี เป็นเส้นเล็กๆ มีสีเหลือง ปราณีหมายถึงเอ็นดูด้วยความสงสาร สีซอหมายถึงวิธีการเล่นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งให้เกิดเสียง หน้าที่หมายถึงงานที่ต้องทำด้วยความรับผิดชอบ เอาใจใส่หมายถึงใฝ่ใจตั้งใจ เรามาฝึกอ่านประโยคนะคะ ที่มีคำในมาตรากอกา หมาเห่า เด็กๆไกวชิงช้าอยู่ในสนาม เด็กทุกคนมีหน้าที่เรียนหนังสือ นะคะ นักเรียนดูสังเกตนะคะคำที่อยู่ในมาตรากอกาจะไม่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนอย่างเช่นมีหน้าที่นะคะคำว่าสือ ฉันตื่นแต่เช้าตรู่มาให้อาหารไก่ทุกวันนะคะคำว่าแต่เช้าตรู่มาให้อา แล้วก็ไก่ เป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ พ่อไปขุดหน่อไม้ที่กอไผ่หลังบ้าน นักเรียน ตัวที่เป็นสีชมพูนะคะ คือ คำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ พ่อแม่ดูแลเอาใจใส่ลูกด้วยความรัก เราควรเมตตาปราณีต่อสัตว์ เรามาอ่านบทร้อยกรองกันนะคะ หาได้ใช้ประหยัด รู้ขจัดสิ่งฟุ่มเฟือย ตั้งใจหาได้เรื่อย รู้จับจ่ายให้พอดี ไม่ช้ามีเงินใช้ หานานไปเป็นเศรษฐี บ้านเมืองยามทุกข์มี ได้อาศัยไทยช่วยไทย ถ้าบ้านเมืองพินาศ เราทั้งชาติอยู่ได้ไฉน หวังดำรงไทยเป็นไทย จงประหยัดทั่วกันเอ่ยนักเรียนมาดูกันนะคะว่า คำไหนที่มันเป็นคำในมาตรากอกาบ้าง มีคำว่าหา ได้ ใช้ รู้ ใจ หา ได้นะคะ รู้ ให้ พอ ไม่ช้า มี ใช้นะคะ หา ไป ต่อไปมี ได้ อา นะคะ ถ้า อยู่ ได้ ดำ นะคะ ประ อันนี้คือคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะ นักเรียนไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปเราไปลองทำข้อสอบกันบ้างนะคะ นักเรียน ข้อ 1 คำใดอยู่ในมาตรากอกา กอไก่นับเลข ขอไข่หิวข้าว ขอควายราคา นักเรียนเขียนใส่กระดาษก็ได้นะคะ คำตอบที่นักเรียนเลือกนะคะ ข้อ 2 เห่ากับทะเล คำใดอยู่ในกลุ่มเดียวกับ 2 คำนี้นะคะ 1 ถั่วพลู 2 โรงเรียน 3 กางเกง ข้อ 3 ข้อใดมีคำที่อยู่ในมาตรากอกาทุกคำ 1 งูกินปลา 2 ปูตัวใหญ่ 3 ฉันรักแม่ 1 งูกินปลา 2 ปูตัวใหญ่ 3 ฉันรักแม่ ข้อใดมีคำที่อยู่ในมาตรากอกาทุกกรรมนักเรียน มันซ้ำกันนะคะโทษทีค่ะข้อ 5 คำในมาตรากอกาคำใดเป็นชื่ออาหาร ตะปู 2 บุหรี่ 3 โรตี 1 ตะปู 2 บุหรี่ 3 โรตี ข้อ 6 คำใดเขียนถูกต้อง 1 จระเข้ 2 จระเข้ 3 จระเข้ คำเดียวกันหมดเลยแต่เรียนดูอันไหนเขียนถูก ข้อ 7 คำใดหมายถึงชักช้าคำใดหมายถึงชักช้า 1 โยเย 2 โอเอ 3 โมเม ข้อ 8 ข้อใดใช้คำว่าพอดีได้ถูกต้อง 1 พ่อรักลูกพอดีกัน 2 พ่อใช้เงินจนพอดี 3 ฉันใส่เสื้อได้พอดี ข้อใดใช้คำว่าพอดีได้ถูกต้อง 1 พ่อรักลูกพอดีกัน 2 ฉันใช้เงินจนพอดี 3 ฉันใส่เสื้อได้พอดี ข้อ 9 พาหนะอ่าน คำนี้อ่านว่าอย่างไร 1 พาหนะ 2 พานะ 3 พานะ ข้อ 10 น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเรียกว่าอะไร น้ำที่พุ่งขึ้นมาจากพื้นดินเรียกว่าอะไร 1 น้ำตก 2 น้ำพุ 3 น้ำตา ดูเฉลยกันนะคะ คำใดอยู่ในมาตรากอกาคำว่า ราคานะคะ นับเลขกับหิวข้าวมีตัวสะกด นะคะคำว่านับมีบอใบไม้สะกดคำว่าเลข ขอไข่สะกดออกเสียงกอไก่อยู่ในแม่กกนะคะ หิวข้าว อยู่ในมาตราเกิล นะคะต่อไป ข้อ 2 ตอบถั่วพลู นะคะเพราะว่าถั่วพลูเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกาเหมือนคำว่าเห่ากับทะเลนะคะ คำว่าโรงเรียนอยู่ในมาตรากงคำว่าเรียนอยู่ในมาตรากลแล้วก็กางเกงอยู่ในมาตรากงนะคะ คำใดไม่เข้าพวก ใจเสาะนะคะ เพราะว่า ใจเสาะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะแต่ทอดทิ้งกับวุ่นวายเป็นคำที่มีตัวสะกดนะคะ ข้อใดเป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกาทุกคำ ตอบปูตัวใหญ่ นะคะปูตัวใหญ่ไม่มีตัวสะกดเลยแต่งูกินปลาคำว่ากินมีตัวสะกดฉันรักแม่คำว่าฉัน รักมีตัวสะกดนะคะ ข้อ 5 คำในมาตรากอกาคำใดมีเป็นชื่ออาหารตอบโรตีหมายเลข 3คำใดเขียนถูกต้องตอบหมายเลข 3นะคะจระเข้เขียนแบบนี้นะคะนักเรียน คำใดหมายถึงชักช้า ตอบหมายเลข2 โอเอนะคะ คำว่าโยเยหมายถึงร้องไห้งองแง ส่วนคำว่าโมเมหมายถึงทึกทักเอานะคะ ข้อ 8 ข้อใดใช้คำว่าพอดีได้ถูกต้อง หมายเลข 3 ฉันใส่เสื้อได้พอดี นะคะ คำว่าหมายเลข1เนี่ย ที่บอกว่าพ่อรักลูกพอดีกันเนี่ยควรใช้คำว่าพ่อรักลูกเท่ากันนะคะ แล้วก็ ฉันใช้เงินจนหมดพอดี ควรใช้คำว่าฉันใช้เงินจนหมดนะคะไม่ต้องมีคำว่าพอดีนะคะ ข้อ 9 คำนี้อ่านว่าพาหนะนะคะตอบหมายเลข1นะคะ คำที่ 10 น้ำที่พุ่งออกมาจากพื้นดินตอบคือน้ำพุนะคะนักเรียน ส่วนน้ำตกเนี่ยเป็นน้ำที่อยู่บนเขาอยู่บนหน้าผาไหลจากที่สูงลงมาที่ต่ำนะคะ ส่วนน้ำตาก็ไหลออกมาจากในตาของเรา นักเรียนตอบได้กี่ข้อกันเอ่ยนะคะสำหรับ หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ มาตรากกาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกับคุณครูได้ใหม่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ